ชมพู่อารยาเล่านาทีแผ่นดินไหววิ่งแบบไม่คิดเร่งแพลนทำบ้านเตรียมชุดนางสงกรานต์ให้น้องเกล เรียกได้ว่าแม่จะเป็นคุณแม่แล้วแต่ก็ยังสวยแป๊ะปังอยู่เหมือนเดิมสำหรับดาราสาวชมพู่อารยาที่วันนี้ได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์ที่งานแถลงข่าว หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ดีกรีเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ นมอัลมอนด์โปรตีนสูง สิบเอ็ด กรัม เจ้าตัวจึงได้มาแชร์ทริคการดูแลสุขภาพพร้อมทั้งพูดตุยถึงเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ผ่านมาว่า ตอนนั้นนั่งแต่งหน้าอยู่นัดกันกับคุณพลอยว่าจะทำคอนเทนต์อะไรบ้างกำลังนั่งแต่งหน้าเมาส์กันทีนี้พลอยรู้สึกก่อนเราก็ค่อยรู้สึกพอเรารู้ว่ามันไม่ใช่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไม่อยู่แล้วมันโยกและมันไปแบบไม่คิดอะไรเลย คือรู้สึกเหมือนอยู่ในเรือก็ใส่เสื้อตัวเดียวก็วิ่งไปออกจากห้องแต่งตัวผ่านห้องทำงานมีเสื้อผ้ากระจัดกระจายก็พอมีสติเลยหยิบกางเกงมาตัวหนึ่งมาใส่แล้ว ก็ลงไปหาลูกข้างล่าง ต่อมาก็เล่าถึงน้องเกลขณะเกิดแผ่นดินไหวว่า เขาสัมผัสได้ว่าทุกคนค่อนข้างแพนิคเขาก็ถามเราว่าแม่เราหนีอะไรเขาก็มีเบอร์จะร้องเราเลยบอกว่าไม่ต้องกลัวเดี๋ยวแม่พาออกไป และได้พูดถึงสามีที่เผชิญกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวเช่นกันว่า ก่อนหน้านั้นอาบน้ำอยู่ฟองเต็มหัวเลยตอนนั้นเขาก็ไปใส่เสื้อผ้าพอออกมาก็ไม่มีใครอยู่แล้วพอเขาไม่เห็นใครเขาก็กลัวว่าจะมีใครที่ตกหล่นจอกก็วิ่งเช็ครอบบ้านแล้ว ก็วิ่งตามลงไปไปเจอเราประมาณชั้น สิบ จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวเจ้าตัวจึงเปิดเผยว่า จริงๆกำลังทำบ้านมีที่แล้วกำลังดูเรื่องแบบกันอยู่แต่พอเกิดแผ่นดินไหวพ่อก็บอกว่าเร่งยังไงก็ต้องทำให้เสร็จสมบูรณ์ก่อนเรียกว่ามีแรงจูงใจมากขึ้นแต่ว่าตอนนี้ก็กลับไปนอนคอนโดแล้วตามปกติก็รู้สึกว่าโอเคแล้วรู้สึกว่าชีวิตดำเนินต่อไปเรื่องของภัยธรรมชาติอยู่ที่ไหนมันก็เจอได้ ย้อนกลับไปตอนเกิดเหตุชมพู่เล่าถึงน้องสายฟ้าน้องพายุ ว่า พอเกิดเรื่องเสร็จให้คนรถขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับลูกจากโรงเรียนเพราะว่าถ้าขับรถยนต์ไปจะไม่ถึงคนรถเลยอาสาขี่มอเตอร์ไซค์ไปเอาน้องออกมาก็มาเจอกันกลางถนนตรงหน้าศูนย์สิริกิติ์ เราก็ถามว่าเป็นยังไงเขาก็บอกว่ากลัวนิดหน่อยไม่ได้กลัวมาก พูดถึงเรื่องบ้านชมพู่ก็พูดเสริมอีกว่า คุณน็อตประเมินไว้ว่าไม่เกินสามปีเพราะเพิ่งได้ที่ที่แฮปปี้เพราะว่าหาที่กันเป็นปีจนได้ที่ที่ทุกคนชอบก็กำลังเร่งทำแบบ ประเด็นสุดท้ายใกล้วันสงกรานต์เข้ามาทุกทีแล้วงานนี้ชมพู่และลูกๆของเจ้าตัวไม่พลาดแอบแย้มถึงเรื่องนางสงกรานต์ว่า เดี๋ยวจะ fitting วันสองวันนี้แล้วแอบกังวลแจ้งไปทางอาจารย์ที่ทำชุดว่าของน้องเทคนิคต้องไม่เหมือนผู้ใหญ่ ให้มาผูกอะไรก็ไม่ใช่ต้องสำเร็จมาเนื้อผ้าถ้าคันเด็กเขาก็จะไม่ให้ความร่วมมือเด็กมันไม่ทนเหมือนผู้ใหญ่